แฮมแฮม แฮม แฮม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ วันนี้ผมจะมาสุ่มผลนะครับ ไอ้นั่นไอ้หมอนั่นมันถือผลอะไรอะ ผลไรอะวัยรุ่น วัยรุ่นผลอะไร ผลโอ้ผลมี นี่คุณได้หรือว่าคุณมาขิงเนี่ย ผมมีละ เอ้ยไอ้หมอนี่มันทำอะไรอะอ๋อมันกิน มันแดกใช่ไหมเนี่ย ใช่มันแดกแล้ว มาเรามาทำการสุ่มผลด้วยไอ้เจ้าตัวเขียว เอ้า เอาทำไมผมติด เออเออวัดเตไปไปไปเราไปสุ่มผลกัน ไม่อยากเสียเวลาว่ะ อือหือ อะไรวะเนี่ยทำไมมันวิ่งช้าจัดเลยวะ มา มาสุ่มผลกัน วันนี้ผมเพิ่งตีได้เพราะผมหัวดำอะ ก็เลยมาทดสอบดูเผื่อใส่แล้วจะได้ แบบจะได้ผลดีอะเออ แน่นอนแหละ ผลมังกรต้องมาแหละ มังกรต้องมา แล้วล่ะ นี่ไงมังกร ผลทราย และเจ้าเนี่ย ผมจะพาทุกคนมาดูนะครับ มันก่อนหน้านี้ก่อนผมจะอัด ผมเห็นอะไรอะ ผลมังกรขายอะ เนี่ย มังกรเคย ไปแล้วนะครับท่านผู้ชม ทำไมมันเกลืออย่างนี้เนี่ย